สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ 3 เดือน 6 ปี 66 นะครับ กับฮานอยสูตรมัดรวมสีน้อยนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็เฮกันยกห้องครับ เมื่อวานก็แตกกันกระจายเนาะกับฮานอยนะครับผม เดี๋ยวเราจะสรุปผลฮานอย ส่วนลาวพัฒนาวิ่งรูด 5 ก็มานะครับผม จับคู่ให้ผิดไปนิดเดียวเนาะ ก็เกือบเข้าเต็มเนาะ <coughs> ครับผมสำหรับแนวทางสรุปผลของวันที่ 2 วันที่ 2เชฟหนุ่มให้เด่นที่ 0 6 8 แล้วก็0 6 8 9 วิ่งรูด 0 เฉพาะกิจออก 3 2 8 กับ 1 6 1 6 6 1 ไม่มีเชฟหนุ่มมีแต่ 60 เนาะเข้า 6 ตัวเดียว ส่วน 3 2 8 ก็เข้า 2882 ตัวกลับนะครับผม ส่วนรอบพิเศษออก 198 กับ 68 68 มาตัวเน้นเต็มๆนะครับผม 68 เนาะส่วน 98 ก็มาตัวกลับนะครับผม 98 89 3 ตัวแล้วก็ผิดนิดเดียวเชฟหนุ่มให้ 698 มันออก 198 ดูมันทำเสียดาย ตัวนี้ก็เฉียวตัวนี้ออก 901 อันนี้ก็ 1 กับ 9 ก็มี 8 ตัวเดียวจับคู่ให้เกือบถูกเนาะส่วนรอบพิเศษไอ้ปกติออก 963 กับ 25 52 ไม่มี 5225 ไม่มี แล้วก็ปกติออก 963 ก็เข้า 9 กับ 6 3 ไม่มีเนาะเนี่ยนะมา 69 มันมา 2 ตัวตลอดเลย 69 แต่ผิดแค่ตัวเดียวอะเดี๋ยววันนี้มันต้องแตกแน่ ส่วนรอบ VIP ออก 067 กับ 89 นี่ครับ 89 มาตรงๆนะครับทีนี้รอบนี้มาตรงๆ แล้วก็ 67 นะครับผม ส่วน 067 เชฟหนุ่มให้ 860 ก็ผิดแต้มเดียวอีกเนี่ย วิ่งรูด 0 0 0 มานะครับ แต่มันมาช้าไปหน่อย 6 มา 8 มา 9 มา 0 มา แต่มาช้า มาอยู่ข้างหน้าทั้งนั้น แต่ถ้าใครไปวิ่งก็เข้านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตามต่อของวันที่ 3 กันนะครับ ครับผมสำหรับวันที่ 3 เด่นที่วันนี้ เด่นที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 วันนี้มาต่ำมากเรียงเลย วิ่งลูดที่ วันนี้วิ่งลูดที่ 3 นะครับ จัดชุดครับผม 1 2 1 3 1 4แล้วก็1 5 2 3 2 4 2 5แล้วก็2 6นะครับ3 4 3 5 3 6แล้วก็3 7นะครับ4 5 4 6 4 7แล้วก็4 8นะครับ วันนี้จับให้ตามสูตร ต่ำ เบิ้ล1 1 2 2 3 3แล้วก็4 4นะครับวันนี้มาต่ำมากๆเลย3ตัวของเราเนี่ยแหละครับผม ที่ว่ายังมีปัญหาอยู่4 3 5 3 4 2 2 5 1แล้วก็1 2 3นะครับผม แนวทางวันนี้ ค่อนข้างจะต่ำมากๆเลยถ้าออกสูงแล้วก็ ต้อง ยังไงดีมันมาต่ำตามสูตรครับก็ลงให้ตามสูตรไปฝืนมันก็ไม่ได้เนาะ ตัวที่สามารถวิ่งรูดได้วันนี้3กับ1นะครับ ชอบตัวไหนก็ลองตามตัวนั้น1 3 2 3 3 7แล้วก็4 5นะครับ4 3 4 2ครับชุด3ตัวของเรา คู่เบิ้ลก็3 3นะครับ ก็แถมตัวตองไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัวตองเชฟหนุ่มก็ ตอง3ครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้ใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจในช่องช่วยค่าสนับสนุนช่องค่า สมุดปากกาค่าน้ำชากาแฟหรือค่าอะไรหลายๆอย่างก็ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันเนาะเชฟหนุ่มก็ขอขอบคุณ มีพี่หลายๆท่าน FC หลายๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยช่วยเหลือตลอดขอบคุณนะครับผม ก็อีกครั้งนะครับสำหรับเข้ากลุ่ม LINE นะครับผม LINE นะครับ เขียนตรงนี้อีกแล้ว 0 8 7 9 6 6 5 6 0 5ครับผม แต่เชฟหนุ่มสังเกตดูมันตัวเด่นมันเข้านะแต่มันจะชอบแบบ เฉียวแต้มหนึ่งเฉียวแต้มหนึ่งอย่าง บางทีพี่ๆคนไหน มีสามารถ ยังไงจับชุดเองชอบหรือว่าเอาไปจับชุดเองก็ลองได้นะครับใช้ตัวเด่นเนี่ยครับผมตัวเด่นเนี่ยมาจับชุดเป็น3ตัวเนาะ ก็ลองดูนะครับ ก็ ส่วนวันนี้อีกชุดหนึ่งที่เชฟหนุ่มชอบนะครับก็น่าจะเป็น413เนี่ย341ก็แต่ว่าก็ลงให้ตามสูตรก็สามารถเอาตัวที่ว่าเป็นตัวเด่นของชุดนี้ มา จับคู่เองได้หรือใครได้ตัวเด่นตัวไหนมาจับใส่กับของเชฟหนุ่มก็ได้นะครับผม อันนี้ ID Line เข้ากลุ่ม Line นะครับผมสนับสนุนช่องหรือติดต่องานก็ลองทักทายกันมาได้นะครับผมที่ 0879665605 ครับผมส่วนเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรก็ 0886836281 นะครับผม โอเคครับเมื่อวานนี้ก็เสียดายลาวจริงๆเนาะมาถูกทางแต่จับคู่ให้ไม่ถูกมันไปซ้ำอยู่ตัวหนึ่งเชฟหนุ่มยังจำได้เลยว่าไอตัวที่มันเป็นหวยลาวมันออก อะไรนะเมื่อวาน 1556แต่เชฟหนุ่มให้57 58 59แล้วไปซ้ำ95อีก พลาดไปนิดนึงถ้าเป็น56หน่อยก็ FC จะได้ปังๆกันนะแต่ก็ยังดีคนเอาไปวิ่งลูดเข้านะครับผมโอเคครับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ